สวัสดีครับพี่น้อง ข่าวของภูเขาไฟเยลโลสโตนในสหรัฐอเมริกานั้น ที่เพิ่งเริ่มปะทุขึ้นมาเมื่อวันที่ 30 สิงหาคม 2563 หรือเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานี่เอง นักวิทยาศาสตร์เนี่ย เขาเชื่อกันว่ามันอาจจะเกิดระเบิดเมื่อตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว และต่อมาก็คาดการณ์ว่ามันอาจจะระเบิดจริงๆเนี่ยภายใน 6 ปีที่จะถึง ในขณะที่ผมเปิดบทความการทำนายของอาจารย์เดชานะครับเขาบอกว่ามันอาจจะเกิดระเบิดจริงๆภายในไม่เกินภายใน 17 ปีที่จะถึง จากการเริ่มปะทุขึ้นมาเตือน จากบทความเขียนเอาไว้ว่าภูเขาไฟในโลกใบนี้มีมากกว่า 3,000 ลูก ทั้งบนบกและอยู่ใต้น้ำ ที่สำรวจเจอและที่ยังไม่ได้สำรวจเจอ แต่วันนี้ จะหยิบยกแค่ภูเขาไฟ 5 ลูก ถ้าเกิดปะทุหรือขึ้นระเบิดขึ้นมาพร้อมกันโลกก็จะมีแต่ความมืดสนิท ไม่ต้องรอใช้แค่ 3,000 ลูกแต่อย่างไร เริ่มจากหนึ่งคือภูเขาไฟวิสุเวียส อดีตคือภูเขาไฟที่เคยปะทุขึ้นมา แล้วทำร้ายชาวเมืองปอมเปอีทั้งเมือง ในประเทศอิตาลีมาแล้วในปีคริสต์ศักราช 79 จนแทบจะเป็นเมืองร้าง ปัจจุบันภูเขาไฟลูกนี้ยังมีอานุภาพการทำลายล้างเพิ่มขึ้นอีกมหาศาลและรุนแรงที่สุดในยุโรปและมีโอกาสสูงมากที่ภูเขาไฟลูกนี้จะเกิดการ ปะทุชนิดรุนแรงขึ้นมาใหม่ จากสภาวะของขั้วสนามแม่เหล็กโลกเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าปะทุขึ้นมาจริงๆก็จะ มีประชากรกว่า 3 ล้านคนในอิตาลีนั้นหายไปกับสายลม 2 ก็คือภูเขาไฟคิลาเว ตั้งอยู่หมู่เกาะฮาวายถือเป็นภูเขาไฟที่มีกำลังทำลายมากที่สุดในโลกเมื่อ 42 ปีที่ผ่านมา มันก็เคยเกิดปะทุขึ้นมาแล้วผลก็คือทะเลสาบเกือบทั้งเกาะ เต็มไปด้วยลาวาที่ไหลแดงเต็มท้องทะเล และไหลลึกลงในน้ำใต้น้ำได้มากถึง 5 เมตรพี่น้องเคยดูข่าวใช่ไหมครับอันนี้ถ้าเกิดระเบิดขึ้นมาอีกครั้งคาดว่าเกาะฮาวายแทบจะหายไปหมดทั้งเกาะ 3 ภูเขาไฟแทมโบลา ตั้งอยู่ที่หมู่เกาะอินโดนีเซียในทะเลแปซิฟิกตอนใต้เคยเกิดปะทุขึ้นมาครั้งแรกที่ทำให้สภาวะอากาศของโลกในหมู่เกาะอินโดนีเซียและประเทศเพื่อนบ้าน เปลี่ยนแปลงไปหมดรวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับเกิดพายุหิมะที่เต็มไปด้วย ขี้เถ้าของภูเขาไฟอากาศหนาวเหน็บเข้ากระดูกในช่วงหน้าร้อนฝุ่นเขม่าควันลอยขึ้นสูงปิดน่านฟ้าจนมืดสนิทไปหลายวันซึ่งกระทบภาคใต้ของเราด้วยเรื่องฝุ่นนะครับ และเกิดสึนามิในทะเลเกิดแผ่นดินไหวในหลายประเทศของเพื่อนบ้านและได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปจำนวนมากในช่วงนั้นสูงถึง 79,000 คน และตอนนี้มันก็เริ่มส่งสัญญาณจะปะทุขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่งหากเกิดขึ้นอีกรอบเกาะอินโดนีเซียก็จะหายไปครึ่งเกาะเลยทีเดียว 4 ภูเขาไฟโปโปกาเตเปส ตั้งอยู่ทางเมืองหลวงของเม็กซิโกเพียง 64 กิโลเมตรเท่านั้น เป็นภูเขาไฟที่มีความสูงมากเป็นอันดับ 3 ของโลก เกิดปะทุขึ้นมาแล้ว 2 ครั้งเมื่อกว่า 20 ปีที่แล้ว การปะทุขึ้นครั้งนั้นทำให้ยอดเขาที่ปกคลุมด้วยน้ำแข็งละลายไหลลงท่วมประชาชนพร้อมกับกองขี้เถ้าลาวาที่ร้อนระอุ อย่างกับขุมไฟในนรกพุ่งขึ้นสูงถึง 1,800 เมตร ก่อนจะไหลลงมาทำร้ายประชาชนจำนวนมากมาย ถึงขนาดรัฐบาลเม็กซิโกไม่กล้าเปิดเผยตัวเลขผู้เสียชีวิตให้โลกรับรู้ และภูเขาไฟลูกนี้ก็ยังส่งควันไฟและเปิดปากปล่องอ้าขยายให้เห็นลาวาสีแดงปุดๆอยู่ภายใน ตลอดเวลา และพร้อมที่จะเกิดปะทุขึ้นมาใหม่อีกครั้งอีกไม่นาน อันดับ 5 คืออันดับที่สำคัญที่สุดที่ผมจะพูดดังต่อไปนี้ คือภูเขาไฟเยลโลสโตน ตั้งอยู่ที่สหรัฐอเมริกา เป็นภูเขาไฟยักษ์ที่มีขนาดเท่ากับพื้นที่ของรัฐลอสแอนเจลิส และยักษ์ใหญ่ยักษ์พาดกินพื้นที่ไปถึงชายฝั่งทะเลและเขตอุทยานแห่งชาติเยลโลสโตน ที่กินพื้นที่ถึง 3 รัฐในสหรัฐอเมริกา เยลโลสโตนนั้นมาจากคำว่าภูเขาไฟใต้ดินมรณะที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีการสำรวจพบว่าความใหญ่ของภูเขาลูกนี้ได้เชื่อมไปถึงภูเขาไฟใต้น้ำจำนวนหลายลูกที่เชื่อมออกมาในทั่วโลก ทั้งภูเขาไฟสูงและอยู่ตามหมู่เกาะต่างๆ มีการคาดการณ์กันว่าทางธรณีวิทยา ภูเขาไฟลูกนี้เคยเกิดระเบิดขึ้นครั้งแรกประมาณ 40,000 ปีมาแล้ว และทำให้โลกทั้งหมดเกิดควันดำของก๊าซพิษปกคลุมมืดสนิทไปทั่วโลก อานุภาพการปะทุเทียบกับระเบิดนิวเคลียร์ถึง 1,000 ลูกที่ระเบิดขึ้นพร้อมกัน ส่งผลให้ภูเขาไฟทั่วโลกเกิดการปะทุขึ้นพร้อมๆกันจนทำให้โลกเมื่อ 40,000 ปีก่อน ซึ่งคิดว่าไม่นาน ดับมืดสนิทไปหลายเดือน และโลกในตอนนั้นก็เต็มไปด้วยก๊าซพิษมากมายในอากาศ ภูเขาไฟเยลโลสโตนนั้นเกิดการปะทุขึ้นมาใหม่เมื่อวันที่ 30 สิงหาคมปี 2563 เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานี่เนี่ยครับพี่น้อง แต่ที่น่าตกใจที่สุดก็คือมีการถ่ายภาพติดยานอวกาศนะฮะจากมนุษย์ต่างดาวหลายลำที่ชัดเจนมากที่บินวนเวียนอยู่เหนือภูเขาไฟ เยลโลสโตน ที่กินเวลายาวนานจนเป็นที่แตกตื่นของผู้คนจำนวนมาก ภูเขาไฟใต้ดินยักษ์เยลโลสโตนนั้นเกิดปะทุขึ้นมาเป็นควันก๊าซที่ส่งเสียงดังลั่นในหลายจุดและพุ่งขึ้นสูงถึง 2 เมตร ทำให้เกิดความวิตกของนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกที่วิตกกังวลว่าการเคลื่อนตัวของสนามแม่เหล็กโลกที่เอียงไปถึงจนถึงจุด 46 องศาแล้วอาจส่งผลต่อภูเขาไฟเยลโลสโตนให้เกิดการปะทุระเบิดขึ้นมาใหม่อีกครั้งในอีกไม่นาน นั่นย่อมหมายความว่าหากเยลโลสโตนเกิดระเบิดขึ้นมาจริงๆก็เท่ากับว่าภูเขาไฟทั้งหมดบนโลกนี้ก็จะเกิดการระเบิดไล่ๆกันไปทั่วโลก และอีกไม่นานจะมีข่าวการพบมนุษย์ต่างดาว เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทั้งหมดล้วนเป็นภารกิจของพระเจ้าและคำทำนาย อาจใกล้เป็นจริงเข้ามาเรื่อยๆพี่น้องเชื่อไหมครับ เขาบอกไม่เชื่อว่าอาจารย์บอกว่าจงหัวเราะในคำทำนายของผมต่อไปนะครับ อาจารย์บอกอย่างนี้ครับพี่น้อง เมื่อโลกเต็มไปด้วยผู้นำที่มีแต่ความอยุติธรรม ผู้คนจิตใจบาปหนาจนล้นโลก ไม่ช่วยการปกป้องโลกของตนเอง ไม่มีศีลธรรมอันดีงามต่อกัน การกวาดล้างมนุษย์โลก ก็จะต้องเกิดขึ้นแน่นอน เพื่อให้โลกได้คงอยู่ในยุคใหม่ ยุคแห่งความดีงาม ของผู้คนที่รอดชีวิตและชีวิตของรูปธรรมชั้นสูงที่เกิดขึ้นมาใหม่ เมื่อโลกมีความสุขสงบสุข จักรวาลก็ย่อมพบกับความสงบสุขอีกเช่นกัน สวัสดีครับ จากผมดลคนเล่าเรื่อง